วันนี้จะมา test run เครื่อง Okuma LB-15 เครื่องจักรนำเข้าจากญี่ปุ่นครับนำเข้าจากญี่ปุ่นต้องใช้ไฟผ่านหม้อแปลงไฟฟ้า แปลงไฟจาก สามร้อยแปดสิบ โวลต์ สามเฟส เป็น สองร้อย โวลต์ สามเฟส อย่าลืมกันด้วยนะครับ ติดตามการ test run เครื่องจักรต่างๆ จากญี่ปุ่นกันได้นะครับ ทางช่อง HASUDAI Channel ขอบคุณครับ